วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องราวดีๆของรายการเจ็ดสีช่วยชาวบ้านนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าคอลัมน์
ค่ะ
Green Report ของเราค่ะได้รับการคัดเลือกนะคะให้ได้รับรางวัลค่ะผู้ทำคุณประโยชน์ในการพิทักษ์และรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะคะงานนี้นะคะเจ็ดสีช่วยชาวบ้านค่ะส่งคุณบอยธนพัต กิตติบดีสกุลนะคะจากข่าวสิ่งแวดล้อมกรีนรีพอร์ตรายการของเรานี่แหละค่ะได้รับการคัดเลือกจากกรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเข้ารับรางวัลในพิธีมอบเครื่องหมายเชิดชูเกียรติพิทักษ์สิ่งแวดล้อมยิ่งและมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับผู้ที่ทำคุณประโยชน์ในการพิทักษ์และรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกับบุคคลสื่อมวลชนข้าราชการหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่ทำคุณประโยชน์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมของประเทศโดยงานนี้นะคะมีนางชยานันท์ภักดีจิตปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานค่ะ
ซึ่งทางช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะยังคงเดินหน้าโครงการสิ่งแวดล้อมคนปรับโลกเปลี่ยนเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนภายใต้เจ็ดสีปันรักให้โลกปลุกจิตสำนึกตระหนักรู้ลงมือปฏิบัติเป็นสื่อกลางชวนคนไทยใส่ใจสิ่งแวดล้อมและคุณผู้ชมสามารถรับชมซีรีส์สั้นคนปรับโลกเปลี่ยนได้ทางแฟนเพจเจ็ดสีช่วยชาวบ้านนะคะ
ปัญหาสิ่งแวดล้อมคุณผู้ชมก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยกันได้เช่นเดียวกันนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ